ก็มีปัญหาหลายอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไม่กระชับ ช่องคลอดก็เวลามีอะไร อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สวยงาม แล้วก็มีแบบค้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาหลายอย่างค่ะอ่า คุณหมอใจดีค่ะ พูดคุยน่ารัก แล้วก็คุณหมอมือเบามากอ่าแล้วน้องๆพี่ๆที่อ่าที่เจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็พูดคุยเป็นกันเองค่ะ น่ารักทุกคนค่ะ สบายๆในห้อง ก็ชิลค่ะ <laughs> ก็แบบว่าน้องๆชวนคุยตลอดเวลาค่ะ คุณหมอเขาก็ชวนคุยทำให้แบบว่าไม่ไม่เกรงไม่ประหม่าอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกสบาย ค่ะ พอใจมากค่ะ <laughs> พอใจเป็นอย่างยิ่งก็คือแบบว่าเหมือนเหมือน สาวเลยค่ะ <laughs> เหมือนสาวสิบสี่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เลิศแล้วจะช่องคลอดกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรกับแฟนก็คุณแฟนก็ชมค่ะ มันเลิศมันดีค่ะ อยากฝากถึงคนไข้ที่มีปัญหาสาวๆที่มีปัญหานะคะ มีแบบว่าผู้แม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเวลา เราคลอดลูกอะไรเงี้ยช่องคลอดจะไม่กระชับอะไรเงี้ยเราก็ มาทำสาวได้ที่นี่นะคะ แล้วก็ ช่องคลอดไม่สวยงามคล้ำอะไรเงี้ยที่นี่เขามีบริการเลเซอร์เลเซอร์อะไรเงี้ยครบวงจรค่ะ คือนี่คือทำครบวงจรเลยตั้งแต่ หัวหน้าจรดเท้าไปเลยค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันเลิศค่ะ